ล่าสุดมีคำตอบออกมาแล้วคุณผู้ชมคะอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ค่ะท่านออกมาเฉลยว่านี่คืออาการที่เรียกว่าสมองเมาแผ่นดินไหวคุณผู้ชมคะ รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ค่ะอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนักสื่อสารวิทยาศาสตร์นะคะได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ค่ะให้ประชาชนเฝ้าระวัง จะมีอาการสมองเมาแผ่นดินไหวและอาการแผ่นดินไหวทิพย์ค่ะโดยระบุข้อความบอกว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังคงมีอาการเวียนหัวโยกคลอนใจสั่นหลังผ่านเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาแล้วหลายวันนะคะสาเหตุมาจากสมองและระบบการทรงตัวของร่างกายยังปรับตัวไม่ทันกับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติแล้วก็ฉับพลันค่ะปรากฏการณ์นี้เรียกว่าสมองเมาแผ่นดินไหวหรือว่า Earthquake Drunk นะคะหรือ Post Earthquake Dizziness Syndrome ค่ะตัวย่อชื่อย่อก็คือ PEDS คุณผู้ชมคะอาการมันจะคล้ายๆกับอาการเมารถหรือว่าเมาเรือค่ะผู้ป่วยจะรู้สึกเหมือนกับโคลงเคลงแม้จะยืนอยู่บนพื้นปกติเนี่ยนะคะสาเหตุมันเกิดจากระบบทรงตัวในหูชั้นในสับสนค่ะและก็สมองประมวลผลข้อมูลขัดแย้งจากตาและหูนะคะรวมถึงยังมีอาการที่เรียกว่าสมองหลอนจากแผ่นดินไหว หรือแผ่นดินไหวทิพย์ จะรู้สึกว่าโลกเนี่ยยังสั่นอยู่ทั้งๆที่เหตุการณ์มันจบไปแล้วนะคะอันนี้เป็นผลมาจากความตื่นตัวที่มากเกินไปของระบบประสาทคุณผู้ชมคะ บางคนอาจจะมีอาการคล้ายกับ PTSD ค่ะอย่างเช่นใจเนี่ยนึกย้อนไปถึงตอนเกิดเหตุการณ์ทำให้นอนไม่หลับนะคะหรือมีอาการหวาดกลัวอาคารสูงโดยเฉพาะการอยู่บนตึกสูงคุณผู้ชมคะซึ่งอาการดังกล่าวเนี่ยมักจะเกิดขึ้นบ่อยในผู้ที่มีโรควิตกกังวลเป็นโรคไมเกรนหรือเคยมีอาการเป็นพวกแพนิคมาก่อนนะคุณผู้ชมคะ สำหรับวิธีการปฏิบัติตัวสำหรับประชาชนที่ยังมีอาการเหล่านี้นะคะอาจารย์เจษฎาแนะนำแบบนี้ค่ะว่าถ้าเกิดมีอาการนะให้ตั้งสติก่อนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกการรู้ว่าอาการนี้เนี่ยพบได้หลังแผ่นดินไหวจะช่วยให้ใจเย็นลง คือพอเรารู้แล้วว่าอาการแบบนี้มันเป็นเอฟเฟกต์มาจากแผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์เนี่ยค่ะแล้วมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายไปได้บ้างเพราะมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ในคนทั่วไปคุณผู้ชมคะแล้วก็ให้พักผ่อน ให้เพียงพอในพื้นที่ปลอดภัยค่ะหลีกเลี่ยงการยืนบนที่สูงหรือพื้นที่ที่ยังมีแรงสั่นสะเทือนอยู่นะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงตัวเองจากสิ่งเร้าเช่นการดูข่าวสารหรือว่าการดูคลิปเหตุการณ์ซ้ำๆที่มันกระตุ้นความเครียดอันนี้ต้องลดลงนะคุณผู้ชมการไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยมันทำให้เรามีความเครียดแล้วก็จะมีอาการเหล่านี้มากยิ่งขึ้นใช้เทคนิคช่วยลดอาการเวียนหัวค่ะมองไปที่จุดไกลๆอย่างใครยืนอยู่ในที่โล่งก็มองไปตรงเส้นขอบฟ้าอะไรแบบนี้นะให้จิบน้ำนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและถ้าใครเป็นมากก็สามารถใช้ยาแก้วิงเวียนศีรษะได้ 1-2 วันหลังจากมีอาการนะคะ และถ้าหากมีอาการใจสั่นนอนไม่หลับ หรือวิตกกังวลมาก อาจจะพิจารณาใช้ยาคลายเครียดในระยะสั้น แต่ต้องใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์นะคุณผู้ชม และถ้าหากอาการเหล่านี้ยังไม่ดีขึ้นภายใน 3-5 วัน ควรปรึกษาแพทย์ทันทีเนี่ยนะคะ